บางครั้งเวลาหน้าฝนเราก็จะเห็นต้นไม้ต้นเล็กๆใช่ไหมครับ ใครเคยเห็นต้นไม้ต้นเล็กๆบ้างลูก ต้นไม้ต้นเล็กๆนะและต้นไม้ต้นเล็กๆเนี่ยพวกหนูเคยเห็นจนกระทั่งมันโตไหมลูก เดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเรานะครับมาแสดงละคร อยากดูละครไหมครับ ละครของพวกเราก็นักแสดงของเรานี่แหละ เราเตรียมตัวกันไว้หรือยัง เตรียมแล้วนะเตรียมแล้วทีนี้ คนไหนเป็น ต้นไม้ ยกมือขึ้นต้นไม้ มีกี่ต้นเอ่ย1 2 3 3ต้นอ้าวคนไหนแสดงเป็นแมลงครับยกมือขึ้น อ้าวหนูแสดงเป็นตัวอะไรลูก
แมลงครับ
แล้วคนนั้นเป็นแสดงอะไรลูก
เอ็น่ะ
และหนูเป็นแสดงเป็นอะไรลูก
ผีเสื้อค่ะ
ผีเสื้อ เอ๊แล้วนอกจากตัวแสดงเหล่านี้มีใครอีก
เทวดาค่ะ
ใครเป็นเทวดา เทวดาทำอะไร
สั่ง
อ๋อรดน้ำต้นไม้อ๋อรดน้ำต้นไม้อ๋อ รดน้ำต้นไม้นะครับอยากดูกันหรือยัง อยากดูแล้วตอนนี้ขอเชิญเมล็ดก่อนครับ นานมาแล้ว นานมาแล้วนะครับก็มีเมล็ดอยู่ 3-4 เมล็ดเมล็ดต้นเล็กมากเลย พอเมล็ดต้นเล็กมากทีนี้นานตอนนี้ก็มีเทวดาเหาะมาแล้วมาเร็วเทวดาเหาะมาเทวดาเหาะมาเอาขึ้นบนฟ้า ขึ้นบนฟ้าครับ เสร็จแล้วก็รดน้ำต้นไม้เลย เทวดาบอกว่ายังไงครับเทวดา
โตไวๆนะ
โตไวๆนะและเทวดาก็ไปแล้วต้นไม้หลังจากนั้นก็ตอนเช้าก็เริ่ม X E X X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  จนในที่สุดก็มีใบผลิใบและออกดอกครับวันนั้นใครมาเจอก่อนครับบินมาแล้วครับบินมาแล้วครับบินมาแล้วครับ เอาแมลงหวีบินมาแล้ว ดมมาแล้วครับดมมาแล้วดมมาแล้วแล้วไปตามใครนี่แมลงหวีจะต้องไปตามใครมาสักคนหนึ่งแมลงหวีดูถ้าแมลงหวีสนุกไหมครับ ถ้าแมลงหวีมาแล้วมาอีกตัวแล้วครับอันนี้เป็นตัวอะไรครับเป็นตัวอะไร ตัวเพิง แสดงว่ายังไม่แก่ดอกยังไม่แก่นะครับยังไม่หอมไปชวนผีเสื้อครับผีเสื้อจะมาดูที่ว่า มันหอมหรือยัง ไปแล้วครับบินไปแล้วครับ ผีเสื้อมาครับหอมยังหอมแล้วหอมแล้วตอนนี้ขั้นตอนอะไรครับผีเสื้อ ผีเสื้อก็มาทำอะไรครับผสมเกสรใช่ไหมครับผึ้งบอกว่าผีเสื้อบอกแล้ว ทำไงครับเขาช่วยกันผสมเกสรนะครับ ผสมเกสรโอ้โหไอ้แมงหวี่นี่เหลือเกินเลยเว้ยเฮ้ย พอผสมเกสรเสร็จแล้วหมดน้ำหวานแล้วทำไงต่อครับ หมดน้ำหวานแล้ว แล้วก็พวกแมลงทั้งหลายก็กลับที่ครับ ตอนนี้ X E X X X E X X ก็หลายวันผ่านไป ดอกไม้เป็นไรครับ ก็เริ่มกลายเป็นเมล็ด เป็นเมล็ดแล้วใช่ไหมไหนเป็นเมล็ดยังไงลูก เป็นเมล็ดครับ
เป็นเมล็ด
เป็นเมล็ด เป็นเมล็ดครับ โตขึ้นเป็นจนกลายเป็นเมล็ด พอเป็นเมล็ดแล้วเป็นไงครับ นานเข้านานเข้ามันก็ร่วง พอร่วงแล้วต้นไม้ก็เริ่มตายแล้วก็สลายไป อ้าวไปแล้วครับ อ้าวเอาพวกเราเข้าใจอย่างไรบ้าง พวกเราเข้าใจอย่างไรบ้าง ต้นไม้เมล็ดเนี่ยงอกได้เพราะอะไรครับ
การผสมเกสรการผสมเกสร
ต้นไม้งอกได้เพราะอะไรครับ
การผสมเกสรการรดน้ำต้นไม้
ใครมาครับเทวดา เทวดาให้อะไรลูก
ให้น้ำ
แสดงว่าต้นไม้จำเป็นอะไรครับจำเป็น
ต้องใช้กินต้องกิน
ต้องใช้อะไรครับ น้ำในการทำให้เกิดความ
เจริญเติบโต
ชื้นนะครับ พอเป็นความชื้นแล้วก็ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต นะครับ ต้นไม้ใบมันแทงขึ้นไปที่ไหน บนฟ้ารากแทงลงไปไหน
บนดิน
บนดินนะครับ ใครครับมีหน้าที่สำคัญในการผสมเกสรดอกไม้
แมลงหวี่
แมลงหวี่
ผีเสื้อ
โอ้เยอะแยะไปหมดเลยพวกแมลงทั้งหลายใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีแมลงเนี่ย ต้นไม้แย่ไหม
แย่
ฉะนั้นเพื่อนของต้นไม้เพื่อนของดอกไม้เนี่ยเป็นอะไรเป็นแมลงใช่ไหมครับอ๋อแล้วทีนี้แดดมีความจำเป็นไหม มีความจำเป็นใครครับเรียกตะวันขึ้นมาเนี่ย
ใช่
ไก่แล้วโอ้โหเก่งมากเลยวันนี้เราได้ความรู้กันพอสมควรเนาะจบแค่นี้ก่อนได้ไหม อ้าว